สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะพูดถึงดาวพระศุกร์นะคะ ซึ่งในรอบปีนี้นะคะ ดาวพระศุกร์จะโคจรได้ตำแหน่งดีที่สุดในปี 2565 ในช่วงวันที่ 19 มิถุนายนปี 65 ไปจนถึง 14 กรกฎาคมปี 65 ค่ะ ดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนของเงิน ทอง ความรัก ความสุขทั้งหลายนะคะ รวมอยู่ในดาวพระศุกร์ทั้งนั้นเลย รวมถึงความมีเสน่ห์ รวมถึงผิวพรรณผุดพองผ่องใส โอกาสโชคลาภและชื่อเสียงด้วยค่ะ เรามาเช็คกันเลยนะคะว่าแต่ละลัคนาราศีนั้นได้รับผลจากการเป็นเกษตราธิบดีของดาวพระศุกร์ในครั้งนี้อย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์โคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะดาวพระศุกร์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณค่ะ ในช่วงวันที่ 19 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคม ดาวพระศุกร์นะคะ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนปัตตนินะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาเป็นเกษตราธิบดีที่เรือนปัตตนิ และได้ตำแหน่งเล็งลัคนาราศีพิจิกด้วย ส่งผลในเรื่องของความรักคู่รัก ส่งผลในเรื่องของหุ้นส่วน คู่ค้า คู่สัญญา คู่ partner ส่งผลในเรื่องของการทำงานเป็นทีมเวิร์กส่งผลในเรื่องของการมั่นหมาย การแต่งงาน การเจรจาธุรกิจต่างๆนะคะ ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนะ มันมีทางด้านที่ดี และมีทางด้านที่ต้องระมัดระวัง ด้านดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ด้านที่ต้องระมัดระวังเพราะดาวพระศุกร์โคจรเล็งลัคนาเป็นพินทุบาทแบบนี้ระมัดระวังการได้อย่างเสียอย่าง การแลกการได้มา มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนกันที่คุณได้มา มันต้องมีเงื่อนไขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะ เรามาดูในด้านดีๆกันก่อนสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก คุณจะเข้าอกเข้าใจกันกับคนรักคู่รักมากยิ่งขึ้น ท่านใดที่ก่อนหน้านี้เคยทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหาติดขัดจุกจิกใจต่างๆนานานะคะ ในช่วงที่ดาวพระศุกร์มาเป็นเกษตราธิบดีในเรือนปัตตนิ ความอึดอัดใจ ความจุกจิกใจจะค่อยๆลดลงไปนะ ระหว่างคุณกับคู่รัก ท่านใดที่ยังไม่มีคู่ ท่านใดที่ยังโสด อันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ คุณจะมีเสน่ห์มากๆ และระมัดระวังคนที่เขามีคู่อยู่แล้ว คนที่เขาไม่โสดจริงจะเข้ามาจีบเข้ามาชอบ หรือตัวคุณดันไปชอบคนที่เขามีคู่อยู่แล้ว แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันไปข้องเกี่ยวไปสัมพันธ์ ด้านใดด้านหนึ่งก็ตามแต่จนเกิดปัญหาหรือบางทีเนี่ยคุณไปสัมพันธ์เขา คุณไปสัมพันธ์กับคนคนหนึ่งในเรื่องของการงานไม่ได้สัมพันธ์ในเชิงชู้สาว แต่แฟนเขาดันมาเห็นเข้า ดันมองคุณในแง่เสียแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้ค่ะ ในจังหวะที่ดาวพระศุกร์เป็นพินทุบาทแบบนี้ชาวลัคนาราศีพิจิก เข้าหาใครคุยกับใครต้องระมัดระวังด้วยนั่นเองนะคะ ในด้านดีๆอีกประการหนึ่งค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเกิดหุ้นส่วน เกิดคู่ค้า คู่สัญญา คู่ partner มีเกณฑ์ที่จะได้คุยเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ เพราะดาวพระพุธก่อนหน้านี้อยู่ร่วมกันกับดาวพระราหู ก็ดาวพระพุธและดาวพระราหูเป็นคู่ศัตรูกันนะคะ จะทำการโคจรแยกออกจากกันแล้ว ในวันที่ 7 มิถุนาดาวพระพุธจะมาร่วมกันกับดาวพระศุกร์ที่เรือนปัตตนินะคะ ซึ่งดาวพระพุธและดาวพระศุกร์เนี่ยถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำเมื่อโคจรมาเจอกันส่งผลในเรื่องของการหมุนเวียนเงิน ดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนของเงินทองความรักความสุข ดาวพระพุธเป็นดาวตัวแทนของปากเอกสารสัญญา การหมุนเวียนเงิน การคุยการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของการงาน จะมีเกณฑ์ราบรื่นมากยิ่งขึ้น คุณจะติดต่อประสานงานกับหน่วยงานใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นราชการ หรือหน่วยงานเอกชนนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ อีกประการหนึ่งนะ ในจังหวะที่ดาวพระพุธมาร่วมกันกับดาวพระศุกร์ส่งผลดีในเรื่องของการเงินค่ะ คุณจะหาเงินหาทองได้ดีขึ้นนะคะ หาเงินหาทองได้คล่องตัวมากขึ้น แต่ชาวลัคนาราศีพิจิกก็ยังต้องระมัดระวังอยู่มากในเรื่องของการเงินค่ะ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะจุกจิกเลยทีเดียวนะ ในจังหวะที่ดาวพระศุกร์เป็นพินทุบาทแบบนี้นะคะ อาจจะมีรายจ่ายที่คุณไม่ได้วางแผนเกิดขึ้นก็ได้นะ รวมถึงความขัดแย้งระหว่างเพื่อนร่วมงานระหว่างญาติพี่น้องหรือคนใกล้ตัวคุณด้วยนั่นเองค่ะ ดาวพระอังคารนะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนจะโคจรเข้าเรือนอริ แต่ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ต้องอธิบายชาวลัคนาราศีพิจิกอย่างนี้ค่ะว่า การที่ดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนอรินั่นหมายความว่าคุณจะเหนื่อยมากขึ้นคุณจะเจอกับการที่มีความปัญหามีความขัดแย้งเจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะมีโอกาสที่คุณจะเหนื่อยในเรื่องของการงานเหนื่อยในเรื่องของการริเริ่มเหนื่อยในเรื่องของการเจรจาท้อใจอึดอัดใจแต่ตำแหน่งที่ได้คือเกษตราธิบดีเพราะฉะนั้นมันจะมีโอกาสสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะรวมถึงการที่ดาวประจำตัวโคจรเข้าเรือนอริแบบนี้ต้องระมัดระวังสุขภาพของตัวเองอาจจะมีการเจ็บไข้ไม่สบายอาจจะมีในเรื่องของการเป็นหวัดหายใจไม่ออกนะคะคัดจมูกหรือว่าปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวหรือไม่เช่นนั้นดาวพระอังคารเป็นดาวตัวแทนของของมีคมดาวของมีคมโคจรเข้าเรือนอริต้องระมัดระวังอุบัติเหตุต้องระมัดระวังการได้รับบาดแผลจากมีดนะคะเดินชนขอบโต๊ะขอบเก้าอี้ต่างๆนานาอุบัติเหตุทั้งเล็กทั้งใหญ่ต้องระมัดระวังให้มากที่สุดด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ